ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ขานรับข่าวธนาคาร ยู บี เอส บรรลุข้อตกลงซื้อกิจการเครดิตสวิสรวมทั้งรายการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดร่วมมือกับธนาคารกลางอีกหลายประเทศเพื่อช่วยส่งเสริมสภาพคล่องในระบบการเงิน ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดห้าแปด จุด พุ่งขึ้น สามร้อยแปดสิบสองจุดหกศูนย์ จุด หรือบวก หนึ่งจุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด จุด เพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดเก้าสาม จุด หรือบวก ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าสี่ จุด เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าจุดศูนย์สอง จุด หรือบวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นนิวยอร์กดีดตัวขึ้นขานรับข่าวธนาคาร ยู บี เอส บรรลุข้อตกลงซื้อกิจการเครดิตสวิสในวงเงิน สามพัน ล้านฟรังก์สวิสหรือราวๆ สามจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างธนาคารสวิตเซอร์แลนด์ รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ และหน่วยงานกำกับดูแลตลาดการเงินของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งช่วยให้เครดิตสวิสสามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตการณ์ทางการเงิน